Everything changes.
ครับ สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลทุ่งโพ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี นี่คือสภาพทางเข้า เป็นถนนลูกรัง เข้ามาจากตรงนี้ออกไปหมู่บ้านประมาณ สี่ร้อย เมตร ไฟฟ้าน้ำประปาก็อยู่จุดนั้นนะครับ ประมาณ สี่ร้อย เมตร จากตรงนี้ออกไป สภาพแวดล้อมข้างเคียงส่วนใหญ่แล้วทำนา แต่ว่าแปลงที่ต้องการที่จะขายนี้เป็นแปลงสวนยูคาทั้งแปลงเลย ครับแนวเขตฝั่งขวามือฝั่งนี้นะฮะนี่เลย จาก นะครับเสาแดงๆตรงนี้นะครับตรงไป ฝั่ง ตามแนวคันนานะครับ ระหว่างป่าข้าวกับป่าไผ่นะครับของเราอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งนี้ซึ่งเป็นสวนยูคาทั้งหมดเลย เนื้อที่ห้าสิบห้าไร่ เต็มเปี้ยเลยนะฮะห้าสิบห้าไร่ ตรงนี้ต้องการขายยกแปลงไปเลย นะทางมาถึงตรงนี้พอดีนะครับ ทางที่ทางอบตเท หินลูกรังเข้ามานะครับให้กับ หลายๆแปลงนะครับตรงนี้ ยูคานี่ ต่อสองต่อสามแล้วนะครับขึ้นมา แตกกอขึ้นมา สามสี่ ต้นทีเดียว นะครับเดี๋ยวครับเจ้าของที่ก็เอารถไถมาไถนะครับไถร่องตรงนี้ ครับป้องกันไฟ ไฟป่านะครับช่วงนี้ก็ช่วง ฤดูหนาวนะฮะอากาศ แห้ง ร้อนแห้งนะฮะร้อนชื้นช่วงเช้านะครับ แล้วก็แห้งเหมือนเดิมนะครับช่วงเช้าเช้าแปดโมงเก้าโมงเนี่ย นะครับก็ ร้อนนะครับ ร้อนแห้งนะครับมีลมพัด มีลมพัดร้อนแห้งๆนะ แต่มันก็เย็นลมนะครับ ก็พัดลมร้อนเข้ามานะ แต่ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงก็ลมเย็นนะฮะลมเย็นอากาศ อากาศดี ก็ไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่นะฮะตรงนี้ ฝั่งนี้จะมองเห็นวิวเขานะครับ ทิวเขาฝั่งตำบลทุ่งโพ ถ้าเรามาจาก สี่แยกกบินนะครับ เราต้องไปยูเทิร์นกลับมาจะอยู่ฝั่งขวานะครับ จะอยู่ฝั่งขวา ซึ่งจากตรงนี้ ออกไปสี่แยกกบิน ระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร การเดินทางเข้ามาก็เป็นทาง ทางลาดยาง และก็เป็น คอนกรีตสลับกับลูกรังจนมาถึงที่ตรงนี้ อันนี้เป็นที่ข้างเคียงนะธาราให้ถ่ายทำสภาพแวดล้อม ไปฝาก ทุกท่านนะฮะแต่ที่ต้องการที่ขายก็คืออยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวธาราพาเดินไปดู แต่ถ้ามันโรกมากธาราก็จะให้ดูเพียง เท่าที่เดินได้นะครับ เนี่ยครับฤดูหนาวมาแล้วนะครับ ดอกไม้ ไม้ป่านะครับ ก็สีสวยสดใสงามทีเดียวชมพูเลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยถ้าเราปลูกเยอะๆเนี่ยครับ เป็นจุด เป็นจุดท่องเที่ยวได้เลยนะครับ ตรงนี้ ปลูกให้เต็มสัก สองงานอย่างเงี้ยนะฮะ พอมันบานออกมาเยอะๆนะครับ สวยๆถี่ๆกันเนี่ย มันก็จะเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวได้เลย เนี่ย เนี่ยเนี่ยดอกไม้ ดอกไม้ป่านะครับ ตรงนี้ หน้าหนาวขึ้นเฉพาะหน้าหนาวนะ ห้าสิบห้าไร่ จากตรงนี้ออกไปถนนสามศูนย์สี่ประมาณห้ากิโลเมตร ห้ากิโลเมตรเท่านั้นดิสามศูนย์สี่เข้ามา เนี่ยครับ ยูคานี่อีกประมาณสองปีก็ตัดขายได้แล้วนะฮะตรงนี้ ตอนนี้ตันละประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่เขาปลูกเต็มแปลงเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่มองหาสวนยูคาหรือว่าจะพัฒนาเป็นฟาร์ม ฟาร์มวัวนะครับฟาร์ม เลี้ยง แกะเลี้ยงแพะพวกนี้นะตรงนี้ก็เหมาะนะครับเพราะแปลงใหญ่ แปลงใหญ่เราก็มา ทำการ clearing พวกต้นยูคาออกนะครับ น่าจะพอดีกับราคาขายยูคาครับการ clearing นะ รถแมคโครนะครับดันออกนี่ครับฝั่งนี้เลย ค่อนข้างจะรกนะครับ เดินไปไม่ได้ ถ้าท่านใดต้องการมาชมพื้นที่ตรงนี้นะครับห้าสิบห้าไร่ ราคาไร่ละแสนเก้านะครับ ตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี จากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร และก็ถ้าเดินทางมาจากชลบุรี ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ไม่ห่างจากถนนสามศูนย์สี่เท่าไหร่นะครับ ระยะทางเพียงห้ากิโลเมตรนะครับ เข้ามามีชุมชนแต่ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่นะครับจะมี ออกไปประมาณสี่ร้อยเมตรก็จะมีหมู่บ้านอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นบ้านจะเป็นสวนเป็นไร่ของชาวบ้านนะครับ ที่ออกมาทำสวนแล้วก็กลับไปพัก ในชุมชนเหมือนเดิม เนี่ยครับดินจะเป็นลักษณะดิน ดินร่วนปนทรายนะครับนี่ ดำๆออกดำๆหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่เขาก็ปลูกมัน แปลงข้างเคียงนะครับทำโล่งปลูกมัน แต่แปลงนี้ปลูกยูคาเต็มแปลงไปเลยห้าสิบห้าไร่ สำหรับท่านใดสนใจนะครับแปลงนี้ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หก หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะพัฒนา เป็นฟาร์มวัวฟาร์มแพะแกะพวกนี้ครับ ฟาร์มเลี้ยง หรือท่านต้องการปลูกป่าก็เอายูคาออกนะครับหรือว่าท่านต้องการพัฒนายูคาต่อท่านก็ สามารถที่จะแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยขายได้เลยนะครับตัดขายได้ แต่มันแปลงใหญ่นะครับห้าสิบห้าไร่ตรงนี้ เห็นรอยรถไถดันอยู่นะ <laughs> ดันเพียงแค่นี้เอง น่าจะยังไม่มีเวลามา ดันให้รอบด้านนะฮะ ปกติแล้วต้องดันให้ออกให้กันกันแนวไฟนะเป็นแนวไฟแนวกันไฟ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามา ที่ธาราได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หก ธาราสหประจีนนะครับ พาเข้าชมแปลงห้าสิบห้าไร่ราคาได้ละแสนเก้า โฉนดคุดแดงนะนสสี่จพร้อมพร้อมโอนเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ฝากถึงมิตรภาพทุกท่านนะครับที่ต้องการ มีที่ดินอยู่ต้องการมีบ้านมีที่ดินอยู่นะครับต้องการให้ธาราช่วยขายนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานครนายกสระแก้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นเป็นพื้นที่ไกลก็ลอง ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับเผื่อธารามีโอกาสจะแวะไปอย่างชลบุรีระยองแต่มันก็ไกลนะฮะแต่ถ้าถ้าฝากมาก็ลองฝากได้ครับเดี๋ยวธาราดู พิเศษให้นะครับอีกทีหนึ่ง เพิ่มโอกาสในการมองเห็นสินค้าของท่านนะฮะฝากเข้ามาเลยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ แปลงเล็กแปลงใหญ่ นะ ครับสำหรับวันนี้ธาราสหประจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องเงินไหลนองทองไหลมาลูกค้ามากมาย ทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะครับวันนี้ธาราสหประจีนขอขอบพระคุณครับ <laughs>